ลงมาได้เช็ค ผ่านมาสลับปีกันทันทับปัตยา <laughs> เตะเตะกะละมังหัวสุก โอเคค่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นตรุษจีนค่ะพี่น้องสวัสดีตรุษจีนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าพี่น้องจ๋าเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ ล้างบ้าน ล้างบ้าน จัดบ้าน ประเพณีจีนเนาะค่ะเนาะ สะใภ้จีนฮ่องกงค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะพี่น้อง มาซอยสาวยโส เอาเงินใส่ซองไหลสี ภาษาฮ่องกง จีนฮ่องกง อ่า ภาษากวางตุ้งให้มาป้าปากิ่วกวางตุ้งเหรอ
廣東話
กวางตุ้งหวาค่ะมา งอกอง
啊，
อ่าฮ่องกง จีนฮ่องกงเขาเจ้าสิเว้าภาษา
廣東話咯。
เขาเจ้าสิเว้าภาษากวางตุ้งหวาค่ะพี่น้องค่ะ อ่า คันแม่นภาษาฮ่องกงเขาเจ้าสิเอิ้นว่าไหลสี่ ไหลสี่ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นอั่งเปา บ้านเฮาก็สิเอิ้นอั่งเปาเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ทุกปีค่ะ สาวยโสก็ต้องต้องต้องเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ ต้องเอามีเฮ็ดซองอั่งเปา เอาไว้ท่าแจกคนค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเป็นมื้อมื้อไหว้ค่ะพี่น้อง มื้ออื่นวันไหว้ค่ะ รวมญาติค่ะ ก็จะไปบ้านคนค่ะ ไปบ้านญาติเฮาค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็ต้องเอาซองอั่งเปานี่ แจกเด็กน้อยค่ะพี่น้อง แล้วก็แจกญาติเฮาคนที่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้แต่งงาน อย่างคือสาวยโสเนี่ยแต่งงานแล้ว ก็ต้องก็ต้องแจกอั่งเปา แจกอั่งเปา กับให้คนที่ว่าเขาทันได้แต่งงานค่ะพี่น้องค่ะ เด็กน้อยฮ่องกงมักค่ะพี่น้อง เด็กน้อยฮ่องกงเด้
出咗出線。
อ่า เด็กน้อยฮ่องกงเด้ อ่าตรุษจีนนี่เด็กน้อยฮ่องกงมักมักเพราะว่ามันได้ซองหลายพี่น้อง แต่ละปีสาวยโสนั่น สาวยโสแจกอั่งเปาหลายหลายเด้พี่น้อง แต่ละปีนี่หลายหมื่นอยู่ แต่ว่าคือว่าล่ะมันเป็นประเพณี ประเพณีเขาเจ้าเขาเจ้าถือว่าให้แล้วมันมีความสุข ให้แล้ว ความมีความสุข มันก็สิเป็นเงิน เป็นก็สิเป็นการที่ว่าเป็นโชคดีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง จีนค่ะ สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ พี่น้องคะจ้ามื้อนี้สาวยโสกะ จะกำลังจะไป บ้านคุณแม่สามีไปสวัสดีปีใหม่เนาะค่ะเนาะก่อนจะไปก็ต้องแวะซื้อของฝากค่ะพี่น้องคะซื้อของฝากไปให้เจ้านำ ไปเอาอั่งเปาค่ะพี่น้องคะแล้วก็ไปแจกอั่งเปานำค่ะพี่น้องคะ สาวยโสใส่เบิ่งช่องอั่งเปาสาวยโสเต็มเลยพี่น้องคะ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ซ่องอั่งเปาในใน ในกระเป๋าสาวยโส แล้วก็มีของฝากด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือของฝาก ของฝากที่เราจะต้องเอาขึ้นไปบนบ้าน แต่ว่ามีคนห่อก็เลยได้ได้นี่นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปห่อเอง ของฝากค่ะพี่น้องจ้าโอเคค่ะ จ้า เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะคะ
係嘛？出去打
เด็กๆมาแล้ว
打細打細打細房，
แจกไลซีล่ะ
空
哎呀，
空空，
講唔起呢樣嘢啊！
單調單調
เอาหินจ้า
劉軒子咧，
單調。
แม่สามีแม่สามีกำลัง
劉軒子，你咪唔要啊？你過嚟喺度玩，
กำลัง
你掛住一齊玩玩啦你，
แจกซองอ่างเปา
我哋打我水睇啊！
嚇？
กระจอกค่ะพี่น้องค่ะ
四分五，
快樂啦講。
三分四分，自摸五分。
點講啊？
打車俾佢啦，
梗係。
即係佢佔摩好貴啊！
進步啊！
識咗先。
佢學業進步。
得。
哦，我以為你同阿
แล้วเราไปเอาไปก็ถ่ายรูปก่อน
同阿康康哥講學業進步添。
祝你長命百歲，身體健康，
咁咪嗰個。
青春常駐。
係。
大
誒，劉敬
พ่อสามีกำลังกำลังแจกอ่างเปา
你留翻俾
大紅包現場咯！
多謝家姐。
ใจใจเลยนี่ยืมยืม
阿爺，祝你身體健康，青春常開，一帆風順，萬事如意。
跟住咧，
識講嘢，
好啦，OK 啦
越嚟越靚仔啊！我已經諗。
，OK นะสามีได้กี่ซองอ่ะโอ้ได้หลายซองอยู่นะโอ้ได้หลายซองอยู่
喂，分啲嚟啊，咁多，唉。
我分咗俾你啦，買埋嘢俾你啦，唉。
開咩？
เอาเยอะ
未知，呢咪都各一㗎。
咩？收錢啊，大佬！
哎呀，
屌！
我嘢啫，
我有啊，
中晒啦！
我有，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 
俾我個啦，啊！
我有。
喂，呢個仲要賠兩蚊啊！
兩萬。
報警啊！報警啊！聚賭啊！
喂，呢啲度啊咩
梗係唔當啦，
啊？冇人舒服啊！
啲糧唔當。
啊！耶耶耶耶耶！新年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 新，又係雞。
買翻啊！
裝贏咯！
เล่นไพ่นกกระจอกเคร่งเครียดบ่หวานบ่เว้า
耶！
เต้าปูน้ำเต้าปูปลาเล่นเมื่อแล้ว
邊個邊個邊個食啊？
我都總去食。
即係點啊？
又打咯！
哎呀！
做咗頭先食佢啦，我仲喺度自摸。
ห้าทุ่มแล้วพี่น้องคะ ง่วงนอนแล้วสามีบ่ทันได้กลับ
但係呢個係
โอ้ยน้ำเต้าปูปลาเมื่อแล้วเหลือตั้งแต่ตามเหลือตั้งแต่อันเล่นไพ่นกกระจอก
咪食苦啊，條粉腸。
เอาละ
我都過自摸啦。
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ bye bye สั้นลีนไฟรอค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
喂，老婆羅啊，都直接答啦，唔好call 啦。
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。